ยำรวมยำรวมนี่ราคาเท่าไหร่อะคะพี่
หกห้าค่ะ
หกสิบห้าบาท มีแบบมีโฟมมีอะไรให้ไหมคะพี่
อ๋อ มันใส่ไม่ได้
อ๋อโหใส่ไม่ได้ อืม อร่อย แซ่บ ปลาหมึก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้ตั้งอยู่กันที่ร้านยำกระสอบ เนาะอยุธยานะคะ เดี๋ยวนี้ตั๊กจะพาไปดูเขายำเนาะว่า คือได้เยอะมากได้เยอะขนาดไหนเนาะเดี๋ยวเราไปชมกัน เขาชื่อว่าร้านอาหารครัวลุงโหนก อืม
รวมนะคะ
ค่ะ ยำรวมยำรวมนี่ราคาเท่าไหร่อะคะพี่
หกห้าค่ะ
หกสิบห้าบาท
หมดไว้
อันนี้มีวันหยุดไหมคะพี่
ไม่มี
ขายทุกวัน มาดู แม่ค้ายำ วันนี้มาทานครั้งแรกเลยนะคุณผู้ชม ส่วนมากเขาทานยำอะไรกันนะคะพี่
ก็อย่างเงี้ยรวม
รวม
ก็มียำปู
อืมยำปู
ใช่
มีแบบมีโฟมมีอะไรให้ไหมคะพี่
อ๋อ มันใส่ไม่ได้
อ๋อโหใส่ไม่ได้จนล้นเลย
เออ
<laughs> โห
สามสิบ
ให้เยอะมากค่ะ สมชื่อยำกระสอบ
คือตอนนี้มาของหมดแล้วแหละ
อืม
มันเหลือแค่นี้แล้วค่ะ แต่ปีใหม่ไม่ปิดปีใหม่เปิด
ปีใหม่เปิดใช่ไหมคะอืม
ใช่ เพราะช่วงนี้เปิดไวหน่อยเพราะลูกค้าเยอะ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปหาที่ใส่กัน แล้วก็ไปกินที่งานอะนะ
ถ้วยเออไม่มีถ้วยอะดิ
เออ ไปหาถ้วยใส่ที่งาน อันนี้
ตอนนี้ของหมดเกลี้ยงเลย
ครับ ครับผม ไหนพี่บี อันนี้เราได้แล้ว นี่ค่ะ แบบนี้เดี๋ยวเราไปหากินที่งานกัน เนาะ อ่ะ เขาจะมีเป็นยำปูม้าก็มีนะคุณผู้ชม แต่วันนี้คือแบบมีมีของแค่นี้เนาะแบบหมดไวมาก ก็ตักสั่งเป็นยำ ยำรวมหกสิบอ่ะ ดูดิ <laughs> ยำกระสอบของจริงนี่ค่ะโอ้เยอะมาก เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งนะคะแล้วก็เป็นน้ำจิ้ม นี่ราดเอาเลยเขาบอกน้ำจิ้มโคตรเด็ดนะคะก็มากันได้ทุกวันร้านเปิดบ่ายสามโมงเนาะจะถึงประมาณสามทุ่มร้านตรงนี้ มากินกันได้เลยนะคะ ก็หาที่จอดรถเนาะเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินดีกว่าเนาะ กันละ มาค่ะคุณผู้ชม มากินในงานอยุธยามรดกโลกเนาะดูดิหกสิบโห คือหาซื้อเนี่ยยากมาก หกสิบ ส่วนมากลูกค้าเขาจะซื้อ ไปใส่ถุง ไม่ได้เออไปกินที่บ้านเพราะว่าเขาให้เยอะมากเลยดูดิ
กินที่บ้าน
ไม่กินหมดไหมดูดิหรือว่าเราจะต้องเอาเอาน้ำนี้คลุกๆเลยเนาะ
เออ ใช่
อันนี้น้ำจิ้มนะก็ให้มาเยอะอยู่นะน้ำยำ นี่ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ โอ้ อืม โอ้ย
โคตรเยอะ
โคตรเยอะ โอ้ สุด นี่นะซื้อมาสองอันเลยก็เทเลย โอ้โห อือหือ นี่ จุกจุกค่ะจุกจุก จุกจุกค่ะนี่ค่ะ สองถ้วยแบบนี้เลย หกสิบห้าบาท โอ้โห ถ้าใส่ถาดก็คงจะกินกันทั้งบ้านนะคะมาแล้วก็ลองเดี๋ยวลองชิมดู
พูดไม่รู้เรื่องแล้ว
อืม อร่อย แซ่บ ปลาหมึก เครื่องแน่น มีหมูยอ ปูอัด อื้อหือ เครื่องเยอะเกิน
อื้อหือ
โคตรเยอะ
ดูดิ
ชิมน้ำยำ น้ำยำเขาจะครบรสนะ เปรี้ยวเผ็ดหวาน กลมกล่อม เยอะ เยอะเกิน เนี่ย หืม โคตรคุ้ม กินน้ำเลยนะหมดแล้ว น้ำแตงโม น้ำแตงโมก็อร่อย ที่งานอยุธยามรดกโลก จะอยู่เป็นโซนย้อนยุคนะคะ อืม ชื่นใจอร่อย ใครอยากจะกินยำนะคะหกสิบบาทก็มากันได้ทุกวันเนาะ อร่อยแซ่บแล้วก็ให้เยอะ สมกับชื่อ ไปแล้วคุณผู้ชมเสียงดัง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับตักด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ